บางกระดามแต่อ้อนตุ้งแต่หนู แต่ชิลู่อยู่ตุ้งนั่น นี่ครับ ไปกระดามเลย
ครับอร่อย
นี่ปลาเงี้ยวว่าอร่อยครับนี่ครับตอนนี้ก็สุกแล้วครับนี่
นี่ครับนี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว
นี่
อร่อยมากมายเลย
ปลาเงี้ยวจะชิมให้ดูครับนี่ ครับ รอให้เข้ากับเครื่องก่อนครับนี่ เนื้อปลาไหล ก็เรือไปก่อน จำแหละแล้วครับนี่ เฮียโน ครับวันนี้ได้ผักแล้วครับนี่
ผักแล้ว กรอบ
ครับวันนี้ครับ เราไป ดักรู้สิเดย
ฮะ
ทีมสาว
ยกไซยกไซ
ยกไซครับวันนี้เราไปยกไซกันครับ กับปลาเงี้ยวครับวันนี้ ดูครับข้าวเริ่มสุกแล้วครับนี่ เดี๋ยวเราจะมาขุดหลุมดักปลากันครับนี่ปลาจะขึ้นแล้วครับ
ลมเริ่มมาแล้ว
หนาวแล้วครับนี่บุรีรัมย์หนาวแล้วครับ โอ้โห นี่ครับ ชมทุ่งนาครับวันนี้ นี่ครับข้าวเริ่มสุกแล้วครับนี่ ไปได้เกี่ยวแล้วครับอีกอาทิตย์หนึ่งก็ลุยได้แล้วครับนี่ ครับส่วนคนนี้ก็เริ่มแตกครับ
อันนี้ก็ขอ 15
กก15อ่ะคนนี้ข้าวอีกจ้ะ
อนุริ
ดิสราหรอ ตุ้มเลินแต่ ครับเรามาดูปลาเงี้ยว ยกไส้ครับนี่โอ้กล้องเสอะๆเรื่อยๆวัด รุนระเครือไปแต่โก15
อันนี้บอสตึก นำนี้อ้อจิน
สวยละอแต่ถ้าเราตุกขนกขนก สวยละอแต่
เราเรียนนี่อ้อ เราทาเรียนแต่อ้อจิกยัง
ปกติเปียบูดเมนนะ รีดูขนาด นี่ครับชมทุ่งนานี่ ข้าวสวยๆครับนี่ เริ่มออกรวงกันแล้วครับข้าวนี่ นี่ครับบรรยากาศบ้านๆครับนี่ นี่ครับ ข้าวสวยมากเลยครับปีนี้
ยก
นี่ครับปังเงียบพ่อง โอ้สุดเสียเจนเลย
อ๋อ
เกจ้างทุกตรามอน ครับปังเงียบวันนี้ทำนาเยอะครับปีนี้
ได้เอง
นี่ครับ10 ไร่เนาะ ไร่ละ10 ถุง10 ไร่ก็100 ถุงครับ ถุงละพันก็100,000ครับปีละแสน10 ปีก็1,000,000ครับ ครับเก็บตังค์ไว้แต่งลูกเขยครับนี่ เป็นไงจะได้ลูกเขยครับ นี่ก็ถึง ที่เราดักไซแล้วครับนี่ นี่ครับแสนแรกครับนี่ ดักไซล่าง โอ้นี่ครับ ตรงนี้ครับนี่ ยกไซแล้วครับนี่
รีบแล้ว
เมื่อวานกระดามแต่อ้อนตุ้งแต่หนู แต่ชิลุ่ยอยู่ตุ้งเลย นี่ครับ
โยน
ไปกระดามเลย ได้ปลาไหลแล้วครับวันนี้เห็นปลาไหลตัวหนึ่งโอ้เล็กเจอกันไหนไม่ได้ ปุ๊ก
นะปลาไหลตู่
นี่เคยยังไง
กูเปรียบตัวว่า
นี่ครับ ยกไซตอนเช้านี่ เดี๋ยวเราจะไปผัดไปผิดปลาไหลครับวันนี้ ครับมาดู การใส่ ไส้บ่ การใส่ไส้ของปลาเงี้ยวครับ นี่ครับ มีเคล็ดลับต้องจุ่มน้ำมันครับนี่ กระดามเลยเจง นี่จนจิ้มมั้ย เพิ่มมั้ย
ចង់បាននេះយកទៅដាក់នេះមើលចេញមើល
เดี๋ยวเธอต้องมาเดอะพองตัว
វារស់
ដាក់ខ្លាញ់នេះមិនរួចដល់ទៅដល់ហើយ
ដាក់រួចពេក
ដាក់ទៅមកដាក់ 4 5 ផង ដាក់ប្រហែលនេះ
សុំតាំងមែនអត់
<laughs>
អីធ្វើកាន់តាយ៉ា
เอาទ្រូណែនครับ ต่อไปจะยกอีกอันหนึ่งนะครับนี่ ปลาเงียวใส่หลายที่ครับนี่ ครับ
เราไล่เปิดโทรกรม ที่ข้าง
ពុកមាត់ណ
ส
ស្វាតកហើយ นี่ครับ เรียกผักอะไรจ๊ะ สวาตกวะ อู้ ច្រើនទៅខាងនេះ
សាស៊ីមនេះ សាស៊ីមគេហៅអុយអុយ
ចៃដែរមែន ចៃ បើហេមិនមកក្តាប់ខហើយតាគេហូប មានគីតិចនេះ
អូ
นี่ครับ สวาโตกครับ สวาโตก ภาษาไทยเรียกว่าอะไรไม่รู้จักครับ ลิงโตกครับ สวาโตก ภาษาไทยต้องลิงโตกครับ ครับ วันนี้ได้ปลาน้อยต้องหาผักไปกินครับ ผักธรรมชาติครับ
ปลาไม่เข้าเลยวันนี้
นี่ครับ ปลาเงียวจัด
ทุ่งนา
โอ้ គីបែងគីតិចណោះ តទៅនោះគីបែងក្រេវ ครับ วันนี้ได้ผักวันนี้ บรรยากาศบ้านๆ ครับนี่ ครับ
เราชาวทุ่ง
<laughs> ทหารเก่าครับนี่
ល្អទៅ ល្អ
អូ នោះកចៃទៅ ទៅចាស់អី ជួយទេប្រៃវ
ប្រៃទៅ ប្រៃ នោះគឺដាក់កលីងណា ប្រៃ អាកូនត្រីពួក
យ៉ា ធ្វើកន្លងច្រើនលើ
ក៏
ភ្លេចមិញលើ
ណា
ក៏ភ្លេចមិញលើ
ក៏ដាក់អត់ត្នើម មានតែកូនត្រីទក់លើ
ប៉ាខុក
អាខំខំ កូនវាជុំ
អូ ល្អទៅ តិចលើ ទៀតមកក្តាប់ទៀតទៅវិញ ទៅត្រគីកបែងនេះ តែតិចម៉ត់ទៅបាត់ ฉะนั้นคือโดโดหนูมือไม่หนูได้กรบไม่หนู
យ៉ាងណាបើវាលត្រេដោះហើយ
เรามีคันเยตัง
មើល អា
โด
ស្ដីអានោះណាខ្យងស្រែថ្ងៃនោះនោះតបាន
យ៉ា គឺ
ចូលទ្រូ
ពូជនៅវាលនេះ
ខ្យងស្រែពីដើមវាលត្រេអូច្រើនណាស់ស្មៃអាធ្វើស្រែយាយ
អូ
នេះ
ហើយមកក្តាប់
ខយត្រេអូខ្យងស្រែបានដៃនេះឯនោះចូលទ្រូម៉ែណត់យកទៅណាឋានយកទុកអាឋានតាមយកទៅជិះ
ហើយគេជៀមស៊ីបាត់អើសងៃនោះតាមវាលមិនសូវមានហើយ
ព្រោះយ៉ាឆ្នាំនេះដែល
ហើយ ខំហើយអុយ ទេ
សូវ មានរា បាញ់ថ្នាំ
អូ
លើវានេះ
មានបាញ់ឆ្នាំទិនភ្លីង
វានេះដែលវាមិនភ្លីងមិននេះគេវានេះមានរាបាញ់ថ្នាំឆ្នាំនេះ
អមដោះ
នេះអមឆ្វែលមើលទៅសិនឃើញតាមឡាក់ដោះច្រើនណាស់នេះតាមរក ផ្លាយនេះឆ្នាំនេះឯងបាញ់ហូម៉ូនស្រែមអ៊ុយនេះស្រែនេះឃើញ
នេះណា ល្អแล้วถ้าแต่ចាស់ហើយ
ឯងមិនថាតែចាស់ហើយអង្គុយណា
นะฮะ ครับวันนี้ได้ผักแล้วครับนี่
ผักแล้ว กรอบ
<laughs> กรอบๆโต๊ะเดิมมุนตามเสือเพลา
จบละ
ใส่ปลาขึ้นวะใจเลิ่งเลย ปลาลงวะ
จอบนี่ครับ
ไปดูที่ซ่อนจอบปลาเงี้ยครับซ่อนจอบในทุ่งนาครับนี่ <laughs> นี่ครับ ก็มีที่ซ่อนจอบครับนี่ เกียรติยกกลับบ้านครับนี่
ตอนเกี่ยวค่อยเอากลับ
เป็นเคียวเอารอบเดียวครับ ครับ จะมาใส่รอบครับนี่ กดใส่รอบดักวันนี้ใส่รอบดักปลาครับนี่ ช่วงนี้ปลาจะขึ้นแล้วครับนี่ ฝนเริ่มหยุดตกแล้วครับข้าวก็เริ่มออกรวงแล้วครับนี่ สักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ได้เกี่ยวแล้วครับนี่ดูครับนี่บรรยากาศ ทุ่งนาครับสวยๆครับ ของเซาะกราวครับนี่ ครับส่วนปลาเนี่ยก็ขุด ดินครับ ใส่รอบดักปลาวันนี้ เดี๋ยวเรามาชมผลงานกันครับ พรุ่งนี้เรามาชมผลงานกันครับ บางเงียวขั้นเทพอันนี้ วันนี้ใส่ชุดทหารนะครับจ่าครับ <laughs> จ่าครับ <laughs> ครับทุ่งนาสวยมากเลยครับปีนี้ข้าวออกรวงครับนี่ ครับ เงียบ ปลาก็จะเริ่มขึ้นครับนี่ ปลาเริ่มสุกแล้วเริ่มเปิดน้ำออกครับนี่ เดี๋ยววันหลังเราจะมาขุดหลุมดักปลาครับเอาโคลนใส่แล้วก็ให้ปลาขึ้นลงหลุมครับ
มันอยู่เพาะเปียงเจอหมู
นี่นะ
เหลียบ
ภูมิปัญญาชาวบ้านครับนี่ ขุดหลุมดักปลาครับ เราจะมาดูว่าหมานแค่ไหนครับนี่ เงียบแล้วเอาหญ้าปิดข้างบนครับ เลียนแบบธรรมชาติมากที่สุดครับนี่ เงียบแล้วเขาก็จะซ่อนจบแล้วครับ ถ้าเมามาก็หาจอบไม่เจอครับนี่ซ่อนหลายที่ครับ เจียนมุดเจอกันได้เนี่ย
โอ้ ชนะก็ลบพลิกลักจรดเออ
ฉันมันโจรโดนโจรกี่ ดักนอกติด
เนี่ย
เนี่ยครับมีที่วันนี้ โอ้ หญ้าสูงเว้ย เอาสมาไว้จอนนี่ ครับบัน ครับมันติดตามกางเกงครับหญ้านี่ ล่องหนได้ครับ
เหนียวทำไม่ลุยอ่ะ
<laughs> โอ้ดำจริจริไหมนะ สระอะไรกันไหน นี่
เร็ดนิ้วจุลนี่ไง
อ๋อเวียกันแบ่งเงียบไปไหน
แต่กูดูตอนนับ แต่กูเห็นว่าแต่ เราเต้กันจี
นี่ไตรลังยี่พกได้
มันอยู่หมูพลิก
ไอ้ไก่พกได้ อุบพกนะ
ตอนหมู
เนี่ยนี่ไม่ถูกครับนี่
ไม่ถูกเลย
เดี๋ยว เย็นนี้เรามีสูตรเด็ดครับนี่เอาโคนมาใส่ล่อปลาครับนี่
เดี๋ยวจะเอามุดเอาโคลน
นี่ครับ
ดักอยู่กระดามซะ
จุนเจียมนี่ครับ เข้าแต่ปูครับปูเราเอาไปเลี้ยงครับนี่ ตอนนี้เลี้ยงกินทุกอย่างครับแม้กระทั่งปูครับ ตามทุ่งนาไม่ค่อยมีแล้วครับนี่
หายากทุกวัน
เลี้ยงปูเลี้ยงหนูหนูก็ไม่มีครับต้องเลี้ยงหนูแล้วครับ หนูสองขานะ
สองขาไม่ไหวหรอก
<laughs>
หาให้มันกินไม่ไหว
เป็นปลาแล้วครับนี่ บ้านทำไงไปไหนกี่เต็กนี่อยู่ตัวเลงตุกเลงตุก อันนี้สะตรงไตรวะก็นอรวะ มันนึกได้นี่
เก่งกายว่า
แค่มุปินา ครับไปเราใส่ปลาลงครับ ดูสุดไหนจะหมานกว่ากันครับนี่ปลาขึ้นกับปลาลง
ลองเอา ปลาลงดูสิ เมื่อกี้ปลาขึ้นแล้ว
แล้วก็เอาหญ้าปิดข้างบนครับเลียนแบบธรรมชาติครับ ปลาจะได้ไม่ตื่นไม่กลัว หมดยังจ้ะ หมดแล้ว นี่ครับได้แต่ผักครับวันนี้ ได้ผักกับปูปลาวันนี้ หรือผักขะแยงครับ ยังหาไม่เจอครับนี่ สงสัยต้องหา เมล็ดพันธุ์ไปปลูกครับนี่ มันดักสตูเนี่ย อันนั้นไรน่ะ เตรียมเสื้อทุ่ม จำนี่เตรียมตึงทุ่ม
จะได้ไปเรียนรู้เนาะ
ตัวช่างไรบาน มันต้นตัวช้าง ได้ผักครับนี่ ได้ผักนี่ได้ข้าวเอาไปให้หนูครับนี่ข้าวใหม่ครับนี่ เก็บจากทุ่งนาครับเริ่มสุกแล้วครับนี่ออกรวงครับนี่ อาทิตย์นี้ก็จะได้เกี่ยวแล้วครับนี่
สิ้นเดือนน่าจะ
นี่ครับ
เกี่ยวแล้ว
ข้าวเริ่มสุกแล้วครับนี่ ส่วนนี้เราจะได้ปูเอาไปเลี้ยงครับนี่ ลดต้นทุนครับนี่ เอาปูไปเลี้ยงครับ เพาะเลี้ยงปูครับนี่ ไปครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ ทางช่อง YouTube เซราะกราวบ่าวไทบ้านนี่ครับนี่ กับปลาเงียวคอกซิ่งครับนี่ ข้าวสวยๆครับปลาเงียว ปีนี้สวยมากเลยครับ ชมบรรยากาศท้องทุ่งนาครับนี่ ยามเช้าๆหมอกก็จะเริ่มลงแล้วครับนี่เริ่มหนาวแล้วครับ ครับนี่เริ่มสุกแล้วครับ อีกกี่วันได้เกี่ยวปลาครับนี่
ประมาณสักสิ้นเดือนนี้แหละครับ
<laughs>
สิ้นเดือนนี้ก็
เนี่ย
พอ
อีก 4-5 วันก็สิ้นเดือนแล้วครับนี่ข้าวเริ่มสุกแล้วครับออกรวงครับนี่ ครับ เริ่มสุกครับวันนี้ เราเก็บข้าวใหม่ครับนี่เอาไปให้หนูครับนี่วันนี้ จะไปดูว่า
ไปให้หนูกินดู
หนูกินดีไหมครับวันนี้ กับปลาเงี้ยวครับนี่ ครับ ลดต้นทุนครับนี่ หนูน่าจะกินดีเนาะ ได้ข้าวใหม่ปลามันครับ ข้าวหอมไม่ใช่หอมธรรมดาหอมมะลิครับ นี่ครับ นี่วันนี้เก็บเอาให้หนูครับวันนี้ ครับข้าวใหม่ให้หนูทดลองหนูกิน วันนี้ได้หลายอย่างครับวันนี้ นี่ครับ เราเอาไปให้หนูกันครับ